ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สนามบินกาตาร์ค่ะ เราได้ซื้อทัวร์เพื่อไป กับทัวร์ Discovery ทัวร์เพื่อดูเมืองโดฮานะคะ คนละ 99 ดอลลาร์นะคะ เอา 99 เรียวค่ะ ขอโทษค่ะ 99 เรียวก็ประมาณ 1,000 บาทนะคะ ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะ เราก็จะไปกับรถทัวร์คันนี้เลยนะคะ สีม่วงข้างหน้าเราค่ะ เพื่อไปเที่ยวชมเมืองกาตาร์กันค่ะ เมืองโดฮาค่ะ
Which is an old market,
อันนี้นะคะเป็นรถบัสที่เรา
since the market is usually closed from more or less 12.
นั่งค่ะ
So first we'll go to the market so you have a chance to see it. Well, it's guy really loves round shapes. So Louvre in Abu Dhabi, National Museum in Qatar, they are some similarities. So that's gorgeous building.
จากมุมนี้นะคะโอกาตามิวเซียมนะคะ ตามป้ายเราก็จะเห็น เป็นทะเลตรงนี้ค่ะ ก็จะมีเรือไม้โบราณนะคะ เลย ก็จะเห็นแบบเป็นทะเลค่ะ มีเรือ ว้าว ก็ดูสวยงามดีนะคะ ฝั่งตรงข้ามของเรานะคะ ก็จะเป็นมัสยิดค่ะ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับตลาดนี้นะคะ ที่เรากำลังจะไปช้อปปิ้งค่ะ นี่เลย เขาบอกว่าตลาดนี้นะคะ รับทั้งเงินสดแล้วก็ credit card นะคะ นี่ค่ะทัวร์ของเราค่ะ อันนี้นะคะ หัวหน้าทัวร์ของเราค่ะกำลังพาเราเข้าไปในตลาดค่ะ
Let's stop over here and I think everybody can enjoy the sea coming from the shop.
ได้กลิ่นเครื่องเทศค่ะร้านนี้
Okay, ladies and gentlemen, as you can smell, we're entering the spice market. Please enjoy the smell because in a few moments, what's that?
ที่นี่นะคะ เรามาดูอินทผลัมค่ะ เขาบอกว่า ชิมที่ร้านนี้นะคะ
We have a lot of different
ชิมฟรีค่ะชิมฟรี
fruits, nuts, everything. So if you're looking for something very
นี่นะคะเรามาร้านอินทผลัมค่ะ ก็จะมีอินทผลัมหลากหลายพันธุ์เลยนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราจะลองชิมกันนะคะว่า แล้วค่อยตัดสินใจค่ะว่าเราจะเอาแบบไหน
โอเคอะ
อันนี้นะคะ ร้านขายของฝากค่ะ
You have more for this and for engraving the name in Arabic or in English. Welcome, no problem.
เข้าไปดูไหมล่ะ เรานะคะก็ช้อปปิ้งที่ตลาดนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีซื้ออินทผลัมมาค่ะ 1 กิโลก็คือ 65 เรียลนะคะ แล้วก็ซื้อตุ๊กตาอูฐมา 1 ตัวค่ะ ตัวละ ลดให้นะคะ เหลือ 30 เรียลค่ะ แล้วก็ magnet ที่นี่นะคะ ก็ตกอันละ 10 เรียลค่ะ ว้าว นี่เลย แล้วก็จะมี snowball นะคะ snowball ก็อันเล็กก็คือ 20 ค่ะ ถ้าอันใหญ่ก็คือ 30 เรียลค่ะ เดี๋ยวเราต้องรีบไปขึ้นรถแล้วค่ะ รถรอเราอยู่ค่ะ ต่อมานะคะเรามาที่นี่ค่ะกาตาละมอสนะคะ ข้างหน้าของเรานี่เลย นี่เลยค่ะ งานละเอียดดีนะคะ ฝั่งนี้นะคะเป็นด้านข้างของมัสยิดค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เขาให้มาดูดีไซน์นะคะ อันนี้เป็น Arabic ceiling ก็คือเป็นเพดานแบบอาหรับิกอาหรับนั่นเองนะคะ อันนี้นะคะ เป็นหนึ่งในของสำคัญของกาตาร์ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จบทริปแล้วค่ะกำลังนั่งเครื่องจากโดฮากลับกรุงเทพนะคะ จบทริปอียิปต์เรียบร้อยแล้ว ไว้เจอกันทริปหน้า สวัสดีค่ะ